สลายตัวไปในพม่าแล้ว1 ต.ค 65 มีคนไปเล่าหรือว่ามีพายุตามโนรูมาอีก2ลูกนั้นไม่เป็นความจริง วันที่1ถึง7ตุลาคม 65 นี้ ยังไม่มีการก่อตัวของพายุใดๆที่จะมีโอกาสมาไทยลอยอคงเหลือแต่ลักษณะตามธรรมชาติของประเทศไทย ผ่านภาคเหนือ โดยมีหย่อมฝนความกดอากาศต่ำ และร่องฝนนี้จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตามลำดับ โดยปลายตุลาคมก็จะมาพาดผ่านอยุธยากรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออก ทำให้ฝนตกเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ที่อยู่ในร่องฝนนี้ เช้านี้หย่อมฝนเลื่อนตัวมาอยู่ในเชียงใหม่ตอนล่างเต็มที่ ทำให้ฝนตกหนักอยู่ในพื้นที่ดังกอล่าวอ ในเวลาเดียวกันนี้ มีพายุอยู่ในแปซิฟิกอีก2ลูกที่ไม่มาเมืองไทยแน่นอนอ กุหลาบเดิมเคยเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวต่อท้ายพายุโนรูมาแต่ได้ถูกความกดอากาศสูงจากประเทศจีนพัดลงมาปะทะไว้ จึงเลี้ยวขวากลับตัว เพื่อนที่อยู่ในทะเลทางตะวันออกของญี่ปุ่นและคาดว่าจะสลายตัวในวันที่1ตุลาคม 65 นี้โรเก เดิมเคยเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวต่อท้ายพายุโนรูมาแต่ได้ถูกความกดอากาศสูงจากประเทศจีนพัดลงมาปะทะไว้ จึงเลี้ยวขวาเคลื่อนที่อยู่ในทะเลใกล้ชายฝั่งทางตะวันออกของญี่ปุ่นและคาดว่าจะสลายตัวในวันที่1ตุลาคม 65 นี้เช่นกัน